องค์กรใหญ่ ๆ ที่เขากำลังทำตอนนี้คือเขาจะออก policy
ค่ะ
เป็น AI governance policy ว่านโยบายการนำ AI มาใช้ในองค์กรว่าให้พนักงานทำอะไรบ้าง
อืม
แต่ก็อีกนั่นแหละ
ค่ะ
เขาไม่สามารถจะรู้พฤติกรรมหลังเครื่อง หรือนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลที่ผมบอกเนี่ย
ค่ะ
เจฟฟรีย์ฮิวตันเนี่ยเขาบอกว่าอันตรายมาก มันจะมามีผลร้ายกับมนุษยชาติ ในอนาคตเขาเลยออกมาเตือนว่าต้องระวังต้องอะไร แต่กลุ่มนึงบอกเฮ้ยเราลงมาเยอะแล้วว่ะ
อืม
ต้อง make money ต้องถอนทุนละ
คือถ้าปิดมันก็จะไม่พัฒนา
ใช่สมมติผมออกประกาศห้ามใช้ AI
ค่ะ
พนักงานเขาบอกโอ้โหทางหลังเขามากเลย ใช่ไหมมันก็จะไม่พัฒนามีเด็กกดห้าม แต่ถ้าเปิดไม่มีนโยบายอะไรเลยโอ้โหพวกอัพไฟล์คราวนี้จุดของมันคือมันจะ
อาๆก็อันตราย
balance ยังไง
ค่ะ
เราต้องให้ความรู้พนักงานก่อน
อืม
ว่าไม่ใช่ว่าจะมาเฆี่ยนว่าห้ามทำนู่นทำนี่ แต่เราบอกว่ามันมีผลเสียนะ คุณอย่าทำ
อืม
เรามีระบบมอนิเตอร์นะ
อืมโอ้อาจารย์นี่มันหลังบ้านหมดโดยที่ผู้ใช้เนี่ย
อย่างที่เอซิเรามี หลังบ้านหมด ใช่
บางคนไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่รู้เรื่องเลย แต่
ว่าอันเนี้ยคือคุณถูกยึดไปเรียบร้อยแล้ว
ต้องดู ใช่ไม่รู้เลย อันนี้ Shadow IT นะ
ยึดยึดยึดทรัพย์สินของคุณไปหมดแล้ว
มันต้องวาง architecture
อา
ว่าจะใช้ระบบ AI ในองค์กรเนี่ย
ค่ะ
เซิร์ฟเวอร์อยู่ยังไง ข้อมูลไม่ออก
อืม
มันไม่ใช่หน้าที่ของ user
อืม
เป็นหน้าที่ฝ่ายทีต้องรู้เท่าทัน มีที่ปรึกษามีอะไร
วางกฎระเบียบ
เออพอวางกฎระเบียบวางระบบ ให้มันนิ่ง ให้มัน governance และ user เหรอเชิญตามสบายเลย
อาจารย์คะมันมีความเสี่ยงหนึ่งนะคะที่องค์กรใหญ่ๆเนี่ยนอกเหนือจากว่าเขาจะต้องรับมือกับการเปลี่ยนของ AI ว่าอาจจะมา disrupt ได้หรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการให้มันมีต้นทุนที่ต่ำลงได้แล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งเราเห็นที่องค์กรใหญ่เขากลัวกันมากคือการโจรกรรม มาจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี AI ที่ล้ำหน้านี้ด้วยไหมคะการโจรกรรม
คือโจรกรรมเนี่ยต้องถามว่ามันเป็นการโจรกรรมแบบไหน
ขโมยข้อมูลหรือว่าไปบล็อกข้อมูลหรือไปอะไรเงี้ย
มันมีทั้งแบบว่า intentionally กับ unintentionally หมายว่า โจรกรรมแบบโจมตีข้อมูลแบบตั้งใจ
อืม
กับแบบไม่ตั้งใจของเสียงโง่ไม่มีความรู้
ค่ะ
เนี่ยถ้าแบบตั้งใจเนี่ย คนที่มันจะทำก็คือแฮกเกอร์
อืม
ที่มันใช้ AI มาสร้าง phishing mail มาหลอกทำเนียนทำ deepfake เห็นไหมที่ว่าโอนเงินกันไปตั้งไม่รู้กี่ร้อยล้านทำคลิปมาหลอกประชุมกัน
ค่ะใช่ๆๆเออ
ไอ้ในซูมอะไรเนี่ยโจรหมดเลยนะ
ค่ะ
มันปลอมมาแล้วก็ CFO ก็โอนเงินออกไป อันนี้คือมันโจมตีให้คนหลงเชื่อ แล้วก็โอนเงินออก
อืม
หรือว่าลูกโทรมาหลอกแม่ แต่ไม่ใช่ลูก บอกกำลังเดือดร้อนให้แม่โอนเงินให้
อืม
เยอะแยะไป
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่แฮกเกอร์ใช้ความสามารถใน AI ในการทำคลิปหลอก
ค่ะซึ่งมันจะทำได้ง่ายขึ้น
deepfake ทำได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ
และก็เนียนขึ้น
ค่ะ
หรือว่าใช้เขียนโปรแกรมมาเจาะระบบ
อืม
ที่เขียนเองโหนานเลยจะเจาะได้
อืม
ให้มาเขียนตัวเจาะดีๆ ให้ถ้าประกอบไปประกอบมา
อืม ค่ะ
กลายเป็นได้ tool ดีๆมาตัวหนึ่งมันก็มาเจาะเรา
ค่ะ
อันนี้มีความเป็นไปได้
อื
อีกแบบนึงคืออย่างนี้ อีกแบบนึงคือไม่เกี่ยวอะไรแฮกเกอร์เลย
ค่ะ
เราไม่มี policy AI ในองค์กร ไม่ได้ทำเรื่อง AI governance เราก็เห็นเออ AI มันดีเว้ยเทรนด์มันกำลังมาเอาสมัครเลย
อืม อืม
สมัคร AI 10 user 20 user ให้ sales marketing เรา ทีมงานเราใช้กระหน่ำแล้วทีมงานเราก็มีเครื่องหมายคลิปอะไรอะไรอะไรก็เอาไฟล์มาออกไปอัปโหลด ที่ผมเล่าให้ฟังว่าซัมซุงไล่ engineer ออกอ่ะ
อืม
อันนี้คือมันไม่ได้ตั้งใจ ไฟล์มันหลุดออกไปกลายว่าใครถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนทั้งโลกรู้หมด
อือ
เพราะมันเอา Data นี้ไป train
อืม
คือเรียกรู้ว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์รู้ไม่เท่าทันมัน
อืมเพราะ AI มันเจาะหมด
อันนี้มันก็ต้อง ใช่แล้วจะผมถามหน่อย
เจาะหมดด้วย
เปิด AI ให้พนักงานใช้แล้วอะจะรู้ได้ไง
อืม
ว่าใครอัพอะไรขึ้นไปบ้าง
อืม
เป็นช่องทางที่ข้อมูลรั่วเต็มๆเลย
อ๋อนั้นแสดงว่าแล้วอย่างงี้แสดงว่าบางองค์กรนี่เขาก็ไม่ได้เปิดให้ใช้ทั่วไป
คือเขาอาจจะมี policy
ค่ะ
ให้ใช้ แต่เขาจะห้าม do and don't ว่าห้ามอัพไฟล์ขึ้นไปนะ
อา
อะไรเงี้ย หรือเขาอาจจะไปซื้อ AI ที่เขาโดนโฆษณาบอกว่ามันจะเป็นระบบปิด
อืม
ถ้าจ่ายเงินเท่านี้มันจะไม่เอาไป train
อืม
อันนี้ก็ต้องถามว่าเชื่อมันได้ไหม
อืม
มันบอกมันไม่เอา แต่ข้างหลังมันเอาขึ้นมาคุณจะรู้ได้ไง
เพราะว่าทุกอย่างมันตกอยู่ที่เขาแล้ว
ก็เซิร์ฟเวอร์มันหมดอะ cloud มันหมดอะ
นั่นแหละมันเขาเรียกว่ายึดไปแล้วอะ <chuckles> ยึดไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ Data Sovereignty เราไม่มีอะแต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์เราลงเอง LLM ลงเอง
ค่ะ
ถ้าเราออฟไลน์อย่างเงี้ย
อา
มันก็ไม่ไปไหนถูกป่ะ
อาใช่ถ้าออฟไลน์ก็จบ
ถ้าออฟไลน์ก็จบ แล้วเราก็ถามกันอยู่ข้างในออฟไลน์เราเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไปต่อข้างนอก แต่ว่ามันก็ไม่ฉลาดเหมือนตัวออนไลน์นะ
อืม
ตัวออนไลน์มันแบบ
ค่ะ
อุบัติเหตุพระรามสองเมื่อวานมันรู้แต่ตัวออฟไลน์เนี่ยมันก็จะรู้เท่าที่เรา
ค่ะ โอเคเข้าใจแล้วเออมันก็จะฉลาดเฉพาะของเรา
train มันแค่นั้นเอง
มันจะไม่ได้ฉลาดแบบว่าโลกใบนี้ถูกไหมอาจารย์
ใช่ ใช่เป็น knowledge management ขององค์กร
เพราะว่ามันเป็นข้อมูลของเราเอง
ใช่แต่ก็เพียงพอที่ลูกน้องที่ทีมเรา
อา ค่ะ
จะเอามาทำงานได้
ค่ะอาจารย์แล้วตอนนี้องค์กรเขาป้องกันกันยังไงคะเพราะเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าพอมาปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ยเริ่มดูแล้วว่าพนักงานคนไหนที่เงินเดือนเท่าไรอะไรที่ AI แทนได้ลดๆๆๆแล้วเอามาแทนที่แล้วนอกเหนือจากนี้มีอะไรที่เขาเตรียม alert สำหรับ AI บ้างคะอาจารย์องค์กรต่าง
คือตอนนี้เขาเหมือนกับว่าเกาะเทรนด์เกาะกระแส
ๆค่ะ
แล้วมีแต่กูรู consult อะไรมาบอกว่าให้เขาว่าใช้ AI
อืม อืม
ให้พนักงานที่มีอยู่เนี่ยใช้ AI คือ เพิ่มประสิทธิภาพทำงานให้มันคุ้ม อาจจะไม่ได้ไล่ใครออก แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยทำงาน 8 ชั่วโมงเนี่ยใช้ AI อาจจะได้ 24 ชั่วโมง ใน 8 ชั่วโมงคือ
อืม
productivity มันเพิ่ม
ค่ะ
โดยการใช้ tool ต่างๆ ที่เขา
อืม
มาโฆษณาขายเราก็เออเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ซื้อมา พวกก็เปิดเปิดเล่นกันถามนู่นถามนี่บางคนดูดวงบ้าง อะไรบ้าง แต่บางคนเนี่ยเริ่ม advance เริ่มเอาไฟล์ของบริษัท ไปอัพให้มันคำนวณ
อืมอาซึ่งอันนี้อันตรายที่อาจารย์บอกว่ามันเหมือน
อันนี้ก็
Samsung ใช่ไหม
อาจจะไม่รู้ไงว่ามันเอาไป train ต่ออะไรต่อ เพราะฉะนั้นองค์กรใหญ่ ๆ ที่เขากำลังทำตอนนี้คือเขาจะออก policy
ค่ะ
เป็น AI governance policy ว่านโยบายการนำ AI มาใช้ในองค์กรว่าให้พนักงานทำอะไรบ้าง แต่ก็อีกนั่นแหละ
อืม ค่ะ
เขาไม่สามารถจะรู้พฤติกรรมหลังเครื่อง
อืม
เนี่ยผมเป็นพนักงานคนหนึ่งเปิดเครื่องอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาจะมานั่งจ้องเหรอ
ว่าเอาข้อมูลอะไรบ้าง
มันไม่เหมือนพวก DLP นี่ Data Loss Prevention เอามาดูว่าใครดูดอะไรออกใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้เขามีการสัมมนากันเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส ถ้าผมจำไม่ผิดวันที่ 10 11 February นะ AI Summit เป็น World AI Summit เลย
อืม
นะจัดที่ปารีสจัดที่กองปาลาสเป็นเหมือนศูนย์เศรษฐกิจเราอะนะแล้วก็เอ็มมานูเอลมาครองเนี่ยมาเอง ตัวประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะเขาก็เซ็น MOU กัน ว่าจะใช้ AI ด้วยความรับผิดชอบ
อืม
ไม่มาดูดข้อมูลไปอะไรไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเนี่ย
อืมไม่มีการขโมยกัน
อเมริกากับอังกฤษไม่เซ็น ไม่เซ็นกับเขาด้วย เขาบอกว่าอันนี้มันคุณจะมาปิดกั้นอะไร เทคโนโลยีอะไร แต่ประเทศอื่นเซ็นกันมันว่าความคิดในโลกผู้นำโลกมันแตกเป็นสองกลุ่ม
อา อากลุ่มหนึ่งคุมอีกกลุ่มหนึ่งไม่คุม
นะ กลุ่มหนึ่งบอกให้ปล่อยปละละเลยไม่ได้ หรือนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลที่ผมบอกเนี่ย
ค่ะ
เจฟฟรีย์ฮิวตันเนี่ยเขาบอกมันอันตรายมาก มันจะมามีผลร้ายกับมนุษยชาติ ในอนาคตเขาเลยออกมาเตือนว่าต้อง ระวังต้องอะไร แต่กลุ่มนึงบอกเฮ้ยเราลงมาเยอะแล้วอะ
อืม
ต้อง make money ต้องถอนทุนละ
คือถ้าปิดมันก็จะไม่พัฒนา
ใช่สมมติผมออกประกาศห้ามใช้ AI
ค่ะ
พนักงานเขาบอกโอ้โหทางหลังเขามากเลย ใช่ไหมมันก็จะไม่พัฒนามีเด็กกดห้าม
อาๆแต่ก็อันตราย
แต่ถ้าเปิดไม่มีนโยบายอะไรเลยโอ้โหพวกอัพไฟล์คราวนี้จุดของมันคือมันจะ balance ยังไง
ค่ะ
ระหว่างเอา AI มาใช้
อืม
ให้มันเกิดประโยชน์ กับพนักงานเรารู้เท่าทัน ไม่อัพไฟล์ไป
อืม
ซีซัวอัพเขาเรียก Shadow AI มันมาจากคำว่า
อืม
Shadow IT
ค่ะ
อย่างเนี้ยออฟฟิศเราเนี่ย ลูกทีมเราบอกเฮ้ยจะไปตัดต่อภาพทำคลิปทำอะไร บอกวันนี้จะกลับบ้านไปรับลูกแล้ว ไม่อยากอยู่ที่ออฟฟิศก็อัพไฟล์ ขึ้นแต่ละคนก็มี Google Drive Dropbox
อาๆๆใช่ค่ะ
นี่มันไปหมดแล้วนะ ไฟล์ของบริษัทมันออกไปข้างนอกหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วระบบ Shadow IT อ่ะ IT เงาอ่ะ คือระบบที่ CIO ขององค์กร control ไม่ได้
อืม
คุณจะรู้ได้ไง อย่างที่เอซิเรามีซอฟต์แวร์นะ
ค่ะ
ใครใช้ Shadow IT เนี่ยเราเรียกมาคุยเลย บอกแล้วไงว่าไม่ให้ใช้
เพราะเมื่อก่อนนี้เราจะใช้ Thumb Drive
เออ ใช่อันนี้มันอัพขึ้นเลย
Thumb Drive เสียบดูด อันนี้ไม่ต้องเลยนี่อัปไปให้เขาเรียบร้อย
นี่อุตส่าห์ปิด cloud Drive นะ พวกก็ฉลาดทำไงรู้ป่ะ
<chuckles> อัปไป Google Drive
ส่ง attach ไฟล์ออกไป
<chuckles>
ผ่าน Gmail Hotmail อีก จะหนียังไงอ่ะ
อืม อืม
แล้วเราบอกแล้วพอเรารู้พฤติกรรมเราก็ไม่ใช่ไปลงโทษเราก็เรียกพนักงานมาคุยบอก
อันนั้นเรียบร้อยหมดแล้ว ค่ะ
จากระบบเราเราเห็นนะ
อืม
ว่า you เนี่ยทั้งอัพไฟล์ออกทั้ง cloud Drive คือ you ไม่ได้ปฏิบัติตาม policy ของบริษัทเลย เขาก็บอกเราว่าเฮ้ยเราไม่เคย train อะไรเขาเลยนี่หว่า
อืม
เราต้องให้ความรู้พนักงานก่อน
อืม
ว่าไม่ใช่ว่าจะมาเฆี่ยนว่าห้ามทำนู่นทำนี่แต่เราบอกว่ามันมีผลเสียนะ คุณอย่าทำ
อืม
เรามีระบบมอนิเตอร์นะ
อืมโอ้โฮอาจารย์นี่มันหลังบ้านหมดโดยที่ผู้ใช้เนี่ย
อย่างที่เอซิเรามี หลังบ้านหมด ใช่
บางคนไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่รู้เรื่องเลย แต่
ว่าอันเนี้ยคือคุณถูกยึดไปเรียบร้อยแล้ว
ต้องดู ใช่ไม่รู้เลย อันนี้ Shadow IT นะ
ยึดยึดทรัพย์สินของคุณไปหมดแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่แต่ผมกำลังจะพูดอีกเรื่องหนึ่ง Shadow AI
เออ
Shadow AI นี่คือว่าใช้ AI กันบันเทิงเลย
ค่ะ
อัพไฟล์อัพเฟยกัน ผมถามหน่อยเจ้าที่ IT หรือระดับผู้บริหารมานั่งดูไหม ว่าใครอัพไฟล์อะไรอะไรไงออกไปบ้าง
อืมคงไม่น่ามีเวลาน่าจะต้องเป็นฝ่ายไอทีไหมคะอาจารย์ต้องมีฝ่ายตรวจไหมคะ
ไม่น่ามีเวลาหรอก โอ้โหคนเล่นกันเป็นร้อยเป็นพันในบริษัท จะไปดูไง เพราะนั้นมันต้องวาง architecture
อา
ว่าจะใช้ระบบ AI ในองค์กรเนี่ย
ค่ะ
เซิร์ฟเวอร์อยู่ยังไง ข้อมูลไม่ออก มันไม่ใช่หน้าที่ของ user
อืม
เป็นหน้าที่ฝ่ายทีต้องรู้เท่าทัน มีที่ปรึกษามีอะไร
วางกฎระเบียบ
เออพอวางกฎระเบียบวางระบบ ให้มันนิ่ง ให้มัน governance และ user เหรอเชิญตามสบายเลย
อืม
ถ้าบอกไปว่าอย่าทำแล้ว user ก็ดื้อ มันออกไม่ได้
อื ม
เข้าไปแล้วคือมันล็อกหมด
อืม
ก็ให้อยู่แค่ตรงเนี้ยแต่ถ้าอยู่อยากถามชาวโลกเขารู้อะไรกัน อยู่ใช้ระบบเปิด แต่ระบบเปิดนั้นอยู่ทำอะไรมากไม่ได้ อยู่เหมือนเข้า ChatGPT ถามเรื่อยเปื่อย จะดูดวงอะไรเรื่องของคุณแต่คุณจะเอาไฟล์บริษัทไปใส่อย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
ที่เขากลัวเขากลัวตรงนี้
อืม
เขากลัวตรงว่ายิ่ง
อืม
up ไปเท่าไหร่ยิ่งถามมันเท่าไหร่ไอ้บริษัทที่มันมีเทคโนโลยีอยู่
ค่ะ ค่ะ
เอาตรงบริษัทอเมริกันใช่ไหมเขาก็จะได้เปรียบ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเขาก็จะรู้ข้อมูลแล้วเขาก็
ค่ะ
ไป analyze แล้วมันก็กลับมาเป็นการยิง ad มา
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราคุยอะไรกันเนี่ยมือถือปิดอยู่เนี่ย คุยบอกอยากจะไปนวดเมื่อย
แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์
เออเปิดเอาเลดรีแลกอยู่หน้าปากซอยนี่ รู้ได้ไงอ่ะก็มันฟังเราอ่ะเราพิมพ์อะไรเราเอาเข้า search Google
อืม ไม่ต้อง พิมพ์แล้วแค่พูดก็ได้ยินแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
เออบางคนบอกแค่คิดก็มาแล้ว
<chuckles> เรื่องจริงไหมคะ
คือจะบอกว่าจริงครึ่งหนึ่งไม่จริงครึ่งหนึ่งคำว่าแค่คิดคืออย่างนี้ สมมติเราเล็งแบรนด์เนมไว้เล็งกีตาร์ไว้ แล้วเราก็ยังไม่ได้ไปซื้อเนาะก็ไปเปิด YouTube เปิดอะไรดู วันหนึ่งเราขับรถไปเซ็นทรัลเวิลด์ ขึ้นไปชั้น5เจอร้านใน Music Concept เดินผ่านหน้าร้านกีตาร์เราอะ กีตาร์ที่สวยดีนะมันรู้ตำแหน่งเราละ
อ๋อ
พอเดินไปกินกาแฟมันก็ สนใจ Fender รุ่นใหม่ไหม
อ๋อเราแค่พูดแบบเออสวยดีเนาะ
คิดในใจคิดในใจ
คิดในใจนี่รู้เลยเหรอ
แต่ตำแหน่งเราอะเราเดินผ่านร้านแล้วไง
อ๋อ
แต่ก่อนหน้านั้นอะ
เราอาจจะหยุดดูหน่อยหนึ่งมันก็เป็น signal แล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นอะ เรา search มานานแล้ว หรือเอางี้อ่ะคุณนายเอาเรื่องปัจจุบันเลย
ค่ะ
เปิด Facebook เอ้กีตาร์ตัวนี้สวยดีคุณนายทำไง cap คุณรู้ว่าทำไง มันเข้ามาอ่าน photo เราหมดเลย แล้วมันอะไรว่าเราชอบ cap ไฟล์อะไรไว้บ้าง
อ๋อ
มันเลยรู้ว่าเราอะชอบอะไร แปลว่ามันละเมิดเราสุดๆ
อ๋อ อื
แต่โทษทีนะเราเป็นคนอนุญาตมันเอง
มๆๆ ก็แสดงว่ารูปภาพเราทั้งหมดนี้เข้าถึงได้หมดอยู่แล้ว
อ๋อเรียบร้อยรูปภาพเราไม่มีเหลืออยู่แล้วไม่เหลืออยู่แล้ว
ไม่เหลือเลย
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ